สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูป๊อปในรายวิชาภาษาไทยใคร่รู้ในคาบที่แล้วนะคะ เราก็เรียนเรื่องสระอิกันไปใช่ไหมเอ่ย ในวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของสระอยู่นะคะ แต่จะเป็นสระตัวใดนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลย อะแฮมอะแฮม ฮิฮิฮุฮุสระอุนั่นเองในวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องสระอุกันค่ะ เด็กๆหลายๆคนเห็นสระตัวนี้แล้ว ก็คงจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ เราไปเริ่มเข้าสู่บทเรียนของสระอุกันเลย เมื่อเราเรียนสระอุแล้ว เราจะได้อะไรบ้างนะ จากตัวชี้วัดค่ะ เมื่อเราเรียนสระอุแล้ว เราจะสามารถอ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆได้ จะสามารถบอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน จะได้คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด สามารถเขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ พวกเราจะสามารถตอบคำถามและเล่าเรื่องที่ฟังและดูทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิง และเราก็จะสามารถเขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้นั่นเองค่ะ เอาล่ะ ในเมื่อเราเรียนเรื่องสระอุแล้ว เราจะได้อะไรมากมายขนาดนี้ เราก็ไปดูโรดแมปการเดินทางกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้พบกับอะไรบ้าง ไปดูกันเลยเส้นทางการเดินทางของเราในวันนี้นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 7 จุดด้วยกัน จุดที่ 1 เราจะได้ฟังนิทานมหาสนุก จุดที่ 2 เราจะได้เรียนรู้สระอุค่ะ จุดที่ 3 เราจะได้มาฝึกแจกลูกสะกดคำ จุดที่ 4 เราจะได้ฟังเพลงสระอุเพราะๆ จุดที่ 5 จะได้ประสมสระอุกับพยัญชนะต้น จุดที่ 6 เราจะได้อ่านคำสระอุค่ะ และจุดสุดท้าย เราจะได้ทำกิจกรรมแสนสนุก และได้การบ้านฝึกทบทวนเรื่องสระอุนั่นเองดูจากเส้นทางการเดินทางของเราแล้ว ได้พบกับเรื่องตื่นเต้นและก็ความรู้อย่างเต็มที่แน่นอนเลย เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอช้าค่ะ เราไปเริ่มกันเลย นักเรียนมาฟังนิทานเรื่อง อ้วนฉุ ตุตะ อุ้ยอ้าย สังเกตคำที่ประสมด้วยสระอุ แล้วช่วยกันจับใจความนะคะ พายุ กินจุ ตัวอ้วนฉุ พายุ กินจุ กินจุ พายุ อ้วนฉุ ตุตะ พายุ กินจุ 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 พายุ อ้วนฉุ ตุตะ อุ้ยอ้าย วันหนึ่ง ขณะก้มใส่ถุงเท้า พายุทำกระดุมเสื้อหลุดดังปุ๊ด กระดุมกลิ้งลุ้นลุ้นหลุนไปไกล พายุวิ่งเก็บกระดุมไม่ทัน พายุไม่อยากอ้วนฉุ ตุตะ อุ้ยอ้าย พายุก็ออกกำลังกาย พายุกินผักบุ้ง พายุกินมังคุด พายุก็หุ่นดี มีสุขภาพแข็งแรง เอาละค่ะ จากนิทานที่ได้ฟัง เพราะอะไรพายุจึงอ้วนฉุ ตุตะ อุ้ยอ้ายกันนะ เด็กๆ พอที่จะตอบครูได้ไหมเอ่ย เอาล่ะ ที่พายุอ้วนฉุ ตุตะ อุ้ยอ้าย นั่นก็เป็นเพราะ พายุกินจุ จึงอ้วนฉุ ตุตะ อุ้ยอ้ายนั่นเองค่ะ เอ แล้วจากนิทานที่ได้ฟัง พายุทำอย่างไร จึงหุ่นดี ไม่ตุตะ อุ้ยอ้ายล่ะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่า พายุออกกำลังกายและกินผัก พายุจึงหุ่นดีไม่ตุตะ อุ้ยอ้ายนั่นเอง เอาล่ะ เมื่อเราได้ฟังนิทานมหาสนุกจบไปแล้ว เราไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปเลย เรามาดูเรื่องน่ารู้ของสระอุกันค่ะ สระอุตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า อุ อ่านตามครูนะคะ สระอุ อ่านออกเสียงว่าอุ เสียงสระอุ เป็นสระเสียงสั้นค่ะ สระอุตัวนี้ประกอบด้วย รูปอุ เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น ตำแหน่งของสระอุ เราจะเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น เช่น คำว่าดุ อ่านแจกลูก ดอ อุ ดุ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า สระอุ จะอยู่ด้านล่างพยัญชนะต้นดอเด็กนั่นเองค่ะ แล้วถ้าสระอุมีตัวสะกดล่ะ เมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปเดิมนะคะ เติมไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น และเติมตัวสะกดต่อท้ายพยัญชนะต้นค่ะ ข้อสังเกต จากนิทานที่เราได้ฟังไปเมื่อกี้ เราจะเห็นว่าจากนิทานมีคำที่ประสมสระอุมากมายหลายคำเลย ซึ่งคำที่ประสมสระอุไม่มีตัวสะกด ใช้รูปอุ มีคำต่อไปนี้ คำว่า พายุ กินจุ อ้วนฉุ ตุตะ ส่วนคำที่ประสมสระอุ มีตัวสะกด ใช้รูปอุ มีคำดังนี้ คือคำว่า อุยอ้าย ถุงเท้า กระดุม หลุด ปุ๊ด หลุน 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 ผักบุ้ง มังคุด หุ่นดี สุขภาพ ส่วนคำที่หนูอยากรู้ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ความหมายใช่ไหมคะ นั่นก็คือคำว่า สุขภาพ สุขภาพคำนี้อ่านว่า สุขภาพ แบบนี้ ถึงแม้ว่าตัวสะกดคำว่าสุขจะเป็นขอไข่ แต่ว่าก็อยู่ในแม่กกนะคะ สุขภาพคำนี้หมายถึง ความสุข ความสบาย ความมีอนามัยดีนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่วิธีเขียนสระอุค่ะ เราเริ่มต้นเขียนหัวใต้เส้นบรรทัดเล็กน้อย โดยหมุนไปตามเข็มนาฬิกา จากนั้นลากเส้นตรงต่อลงมา ความยาวประมาณครึ่งบรรทัด สังเกตจากลูกศรดังนี้ค่ะ จะเห็นว่าเราเริ่มเขียนหัวใต้เส้นบรรทัดเล็กน้อย โดยหมุนไปตามเข็มนาฬิกา จากนั้นลากเส้นตรงลงมา ความยาวประมาณครึ่งบรรทัด แบบนี้นะคะ เอาละค่ะ สระอุตัวนี้ชักจะน่าสนใจแล้วสิ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า เราไปเริ่มกันที่กิจกรรมต่อไปเลย กิจกรรมนี้เรามาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระอุกันนะคะ สะกดคำสระอุ คำแรก คำว่ากุ สะกดว่า ก อุ กุ คำว่าสุ สะกดว่า ส อุ สุ คำว่าลุ สะกดว่า ล อุ ลุ คำว่าพลุ สะกดว่า พ ล อุ พลุ คำว่าปรุ สะกดว่า ป ร อุ ปรุ คำว่าครุ สะกดว่า ค ร อุ ครุ หลังจากที่เราได้เรียนรู้สระอุกันไปแล้วนะคะ เรามาฟังเพลงสระอุสนุกๆ เพื่อทบทวนความรู้สระอุ ก่อนที่จะทำกิจกรรมต่อไปค่ะ มาเริ่มฟังเพลงกันเลย
มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย เสียงอุนั้นเป็นเสียงสั้น อุนั้นช่างเขียนง่ายได้ เขียนสระอุอยู่ล่างไง ตรงส่วนท้ายพยัญชนะไทย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย คำอุมีตัวสะกด ไม่ลดเดินมาเรียงราย กุ้มมุมนุ่มชุ่มชื่นใจ เป็นคำไทยที่มีเสียงอุ มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสระอุ จากเพลงเราจะเห็นว่ามีคำที่ผสมสระอุมากมายหลายคำเลย และเราก็จะเห็นว่าตำแหน่งของสระอุนั้น อยู่ด้านล่างของพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องสระอุ ได้ฟังเพลงสระอุทบทวนความรู้ คุณครูเชื่อว่าพวกเรามีความรู้และความเข้าใจเรื่องสระอุกันแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปทำกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ เรามาฝึกผสมพยัญชนะต้นกับสระอุกันค่ะ พยัญชนะต้นตัวแรกนั่นก็คือ กอไก่ ผสมสระอุ อ่านว่ากุ กอ อุ กุ พยัญชนะต้นดอเด็ก ผสมสระอุ อ่านว่าดุ ดอ อุ ดุ พยัญชนะต้นคอควาย ผสมสระอุ อ่านว่าคุ คอ อุ คุ พยัญชนะต้นพอพาน ผสมสระอุ อ่านว่าพุ พอ อุ พุ พยัญชนะต้นสอเสือ ผสมสระอุ อ่านว่าสุ สอ อุ สุ พยัญชนะต้นผอผึ้ง ผสมสระอุ อ่านว่าผุ ผอ อุ ผุ พยัญชนะต้นพอพาน ผสมสระอา พยัญชนะต้นยอยักษ์ ผสมสระอุ อ่านว่า พายุ พอ อา พา ยอ อุ ยุ พายุ พยัญชนะต้นสอเสือ ผสมสระอุ พยัญชนะต้นขอไข่ ผสมสระอา อ่านว่า สุขา สอ อุ สุ ขอ อา ขา สุขา เรามาอ่านคำสระอุ ที่ไม่มีตัวสะกดกันค่ะ มาดูกันที่คำแรก คำว่าดุ ดอ อุ ดุ คำว่าตุ ตอ อุ ตุ คำว่าจุ จอ อุ จุ คำว่าฉุ ชอ อุ ฉุ คำว่าผุ ผอ อุ ผุ คำว่าพุ พอ อุ พุ คำว่าปุ ปอ อุ ปุ คำว่ายุ ยอ อุ ยุ คำว่าพลุ พอ ลอ อุ พลุ คำว่า คุรุ คอ อุ คุ รอ อุ รุ คุรุ คำว่า กุลี กอ อุ กุ ลอ อี ลี กุลี คำว่า กุติ กอ อุ กุ ตอ อิ ติ กุติ คำว่า จุลา จอ อุ จุ ลอ อา ลา จุลา คำว่า ชุลี ชอ อุ ชุ ลอ อี ลี ชุลี คำว่า ธุระ ทอ อุ ทุ รอ อะ ระ ธุระ คำว่า สุขา สอ อุ สุ ขอ อา ขา สุขา คำว่า พายุ พอ อา พา ยอ อุ ยุ พายุ คำว่า งูดุ งอ อู งู ดอ อุ ดุ งูดุ เอาละค่ะ กิจกรรมต่อมา เรามาฝึกอ่านประโยคที่มีคำประสมสระอุกันนะคะ ประโยคแรก น้ำพุตั้งอยู่ในสวน แม่อุ้มลูก ฉันชอบดอกกุหลาบ รุ้งกางมุ้งไว้ให้คุณยาย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนเนื้อหาเรื่องสระอุ เรามาเข้าสู่ช่วงกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า จับคู่คำสระอู กิจกรรมนี้นะคะ คุณครูมีคำที่กำหนดให้อยู่ 5 คำ ให้พวกเราเลือกนำคำที่กำหนดให้มาเติมในช่องว่างแต่ละข้อให้ได้ใจความสมบูรณ์ ซึ่งคำที่ครูกำหนดให้มีคำดังต่อไปนี้ คำแรก คำว่า พายุ คำที่สอง คำว่า ทะลุ คำที่สาม คำว่า สุขา คำที่สี่ คำว่า งูดุ คำที่ห้า คำว่า ธุระ เอาละค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลย พิงค์ไปทำจุดจุดจุดที่อำเภอ เราเลือกคำไหนมาเติมใส่ช่องว่างดีนะ เฉลย คำว่า ธุระนั่นเอง พิงค์ไปทำธุระที่อำเภอ ข้อ 2 ค่ะ มีจุดจุดจุดมาที่นา เลือกคำไหนมาเติมดีคะ เฉลย คำว่าพายุนั่นเอง มีพายุมาที่นา ข้อ 3 ค่ะ ฝาชีมีรูจุดจุดจุด เลือกคำไหนดีนะ เฉลย คำว่า ทะลุนั่นเอง ฝาชีมีรูทะลุ ข้อ 4 ค่ะ มานะตีจุดจุดจุดที่นาอา มานะตีอะไรนะ เฉลย คำว่างูดุนั่นเอง มานะตีงูดุที่นาอา และข้อ 5 ค่ะ กราฟไปจุดจุดจุด เหลือคำสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือคำว่า สุขาค่ะ กราฟไปสุขา หลายๆคนน่าจะตอบถูกทุกข้อเลย เก่งมากๆเลยค่ะ โอ้โห กิจกรรมแรกยังสนุกขนาดนี้ เราไปทำกิจกรรมที่2กันเลยค่ะ กิจกรรมที่2นี้มีชื่อว่า เกมเปิดแผ่นป้ายปริศนา ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมกันนะคะ เรามาฟังกติกากันก่อน กติกามีอยู่ว่า ครูจะสุ่มเปิดแผ่นป้ายในนี้ เพื่อให้พวกเราเดาคำศัพท์จากรูปภาพ ซึ่งคำศัพท์เหล่านั้นก็จะเป็นคำที่ผสมสระอุนั่นเอง เราเข้าใจกติกากันแล้ว เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า ไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ จากแผ่นป้ายหลายๆสีนี้ ครูจะสุ่มเปิดแผ่นป้าย สีเหลือง เห็นชวิงชวิงเป็นแสงๆแบบนี้แล้ว เริ่มคุ้นๆตามไหมคะ ลองเปิดอีกสักแผ่นหนึ่งดีกว่า แผ่นสีน้ำเงิน รูปภาพเริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้ว เอามีคำตอบในใจกันหรือยังเอ่ย ไปดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ รูปนี้คือคำว่าพลุนั่นเอง พอ ลอ อุ พลุ คำนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปต่อที่คำต่อไปเลยค่ะ ครูจะสุ่มเปิดแผ่นป้ายสีฟ้า เป็นหน้าจั่วของหลังคาอะไรบางอย่าง ลองเปิดแผ่นป้าย สีเหลือง เริ่มชัดเจนขึ้นมานิดนึง มีคำตอบในใจหรือยังเอ่ย คุณครูจะเปิดให้อีกแผ่น สีแดง ชัดเจนเลยค่ะ รูปนี้ นั่นก็คือ รูปของ กุฏินั่นเอง กออุกุ ตออิติ กุติ คำต่อไปค่ะ ครูจะสุ่มเปิดแผ่นป้าย สีฟ้าเหมือนเดิม อะไรยังไม่ชัดเจนรูปอะไรเอ่ย ยังครึ่งๆกลางๆอยู่ เปิดสีฟ้า เป็นรูปของชักโครก ชักโครกแสดงว่าต้องอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมคะ เปิดแผ่นป้ายอีกแผ่นป้ายหนึ่ง ชวิงสีแดง เริ่มคุ้นตากันมาแล้ว ตอบได้ไม่ยาก มีคำตอบในใจกันแล้วใช่ไหมเอ่ย เฉลย เฉลย รูปนี้นั่นก็คือ คำว่าสุขานั่นเอง สออุสุ ขออาขา สุขา คำต่อไป คำต่อไป ครูจะสุ่มเปิดแผ่นป้าย สีแดง โอ้ย เห็นเขี้ยวอะไรไม่รู้ คุ้นๆและคุ้นๆ เปิดแผ่นป้ายสีน้ำเงิน ลำตัวยาวขนาดนี้ ต้องตอบแล้วแหละจังหวะนี้ คำนี้นั่นก็คือ คำว่า งูดุนั่นเองค่ะ งออูงู ดออุดุ งูดุ ไม่ยากไม่ยากเลย ต่อไปต่อไป ชวิง ครูจะเปิดแผ่นป้าย เริ่มจากข้างล่างบ้างดีกว่า สีม่วง โอ้ย โอ้ รูปภาพค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เอาอีกสักแผ่น แผ่นนี้ อะไรนะ มันดูเป็นม้ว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 น ให้อีกสักแผ่นหนึ่งดีกว่า ชวิง เดาได้หรือยังคะ 3แผ่นชัดเจนขนาดนี้แล้ว มีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมเอ่ย เฉลย เฉลย คำว่าพายุนั่นเอง พออาพา ยออุยุ พายุ โอ้โห ตอบเก่งกันทุกคนเลย เอาไปดูข้อสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ ชวิง ข้อสุดท้ายนี้คุณครูจะเปิดจากด้านบนก่อนดีกว่า สีเขียว เปิดสีเขียวก่อนดีกว่า อะไรนะ ไม่ชัดเลย คือรูปของอะไร เปิด สีฟ้า เริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้ว เดาได้หรือยังคะว่าคือคำว่าอะไร ให้เปิดอีกแผ่นไหม เปิดสีไหนดี สีเหลือง น่าจะชัดเจน เอาละค่ะ ตอบได้เลยแน่นอนเลยว่าคือคำว่าอะไร เฉลยเฉลย คำว่าน้ำพุนั่นเอง นออำนำไม้โทน้ำ พออุพุ น้ำพุ เก่งกันทุกคนเลยค่ะ อ่ะ จบไปแล้วสำหรับกิจกรรมในวันนี้ เราไปดูในส่วนของการบ้านกันดีกว่า ว่าคุณครูจะมีการบ้านอะไรมาให้พวกเราทำ ไปดูพร้อมๆกันเลย สำหรับการบ้านสระอุในวันนี้ ครูให้นักเรียนเติมพยัญชนะลงในน้ำพุ ซึ่งคำที่เราเติมนี้นะคะ จะต้องเป็นคำที่มีความหมาย ในส่วนที่2ครูจะให้นักเรียนเติมคำในช่องว่าง ให้ได้ความหมายในแต่ละประโยค เมื่อเราเข้าใจการบ้านแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันดีกว่าว่าวันนี้เราได้เรียนเรื่องอะไรไปบ้าง 1หลักเราได้เรียนรู้ว่าสระอุ อ่านออกเสียงว่าอุใช่ไหมเอ่ย สระอุเป็นสระเสียงสั้น ตำแหน่งของสระอุ ก็อยู่ข้างล่างของพยัญชนะต้น และเราก็ได้เรียนรู้คำที่ผสมสระอุมากมายหลายคำเลยใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเมื่อพวกเราเรียนเรื่องสระอุจบไปแล้ว พวกเราจะเกิดความรู้และความเข้าใจในสระอุที่ชัดเจนทุกๆคนแน่นอนเลย เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณครูก็ขอจบเรื่องสระอุไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมทบทวนความรู้ในวันนี้นะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ